เหมือนคนที่มาหามาปรึกษาเรื่องไม่รู้จะทำยังไงดีพระอาจารย์ ลูกเป็นแมงกะพรุน ลูกมีความเชื่อเป็นแมงกะพรุน นะ นั้นพ่อฟ้องลูก มันมืดนะ นั่นแหละคือทุกข์มันบีบคั้นเข้ามา ภาวะบีบคั้นทุกข์ทุกข์บีบคั้น นะ วางใจลงไม่ได้ นะทำยังไง นะพระอาจารย์ แนะนำให้สร้างเหตุ นะ เราเคยอาจเบียดเบียนเข้ามานะให้เราพยากรณ์ไว้ก่อนเลยว่าเราเคยเบียดเบียนเขาไว้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ สร้างเหตุถ้าเกิดว่าเราเคยเบียดเบียนเขาไว้ก็ ยอมรับซะ นั่นแหละ คือสิ่งที่สะท้อน วาระกรรมที่ปรากฏ ให้เห็นว่าความชั่วที่เกิดขึ้นนั้นมาจากเรา นะให้เราพยากรณ์เอาไว้ก่อนแล้วว่าเราเคยทำกับเขาอย่างนี้ไว้แล้ว เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์บีบคั้นจงเรียนรู้ในการออกจากทุกข์ด้วยการยอมรับและเผชิญความจริง นะอย่าใช้ใจ ไปดับพายุ นะให้ตั้งสติ ยืนอยู่เดี๋ยวพายุนั้นก็ผ่านไป นะให้ตั้งสติ อยู่กับลมหายใจเดี๋ยวพายุนั้น ก็เคลื่อนย้ายผ่านไป อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นย่อมเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้น แต่โทษที่มันเป็นตัวแปรสำคัญนั่นคือความไม่รู้ที่อยู่ในใจเราที่มันพาเราหลงทางมานาน ท่านก็เลยเปรียบเหมือนกับอสรพิษร้าย นะฉกกัดคนที่หลงอยู่ในความยินดีพอใจก็ทำให้ตาบอดหูหนวกใครจะพูดถึงโทษของกามคุณก็สุดวิสัยแล้ว นะใครจะพูดถึงโทษของกามคุณก็ไม่จนกว่าว่ารสชาติแห่งทุกข์นั้นได้ประจักษ์ขึ้นกับตนเอง เห็นไหม มีก็ทุกข์นะ ไม่มีก็ทุกข์ เห็นไหม ถ้าจะมอง ให้เป็นทุกข์